อุปาลิวัตสูตร กรรมทางใดมีโทษมากที่สุด พระบรมศาสดาตรัสถามนิครนชื่อทีฆตปัสสี ถึงทัณฑะที่นิครนนาฏบุตรบัญญัติไว้ ในการทำบาปกรรมว่ามีเท่าไร และอย่างไหนมีโทษมากที่สุด ทีฆตปัสสีตอบว่ามีสามทาง ทัณฑะทางกายมีโทษมากที่สุด และทูลถามว่าพระบรมศาสดาทรงบัญญัติกรรมกี่ประเภท ประการไหนมีโทษมากที่สุด พระบรมศาสดา ตรัสตอบว่ามีสามประการ โทษทางใจมีโทษมากที่สุด ทีฆตปัสสีได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้นิครนนาฏบุตรฟัง ขณะนั้นอุบาลีคฤหบดีอยู่ด้วย ฟังเรื่องแล้ว ต้องการไปโต้วาทะกับพระบรมศาสดาเมื่อไปถึง พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนเปรียบเทียบให้ฟัง จนอุบาลีคฤหบดีนั้นขอถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งและได้บรรลุโสดาปัตติผลในวันนั้น